อีห่านั่นมันบอกว่ามาอีห่านั่นมาบอกรักกูเว้ยคิดถึงนะครับผมหลงรักเจ๊มานานละอยากให้โลกนี้มีแค่เราสองคนจังโอ้อยากนอนหนุนตักโอ้อีควายกูไม่ใช่แม่ควายนะกูจะได้ให้มึงนอนหนุนตักอีห่าอีสึงตึงเอออีนี่มึงไม่ดูกาลเทศะอีห่าเออมึงดูมึงจะมานั่งจีบใครออนไลน์มึงดูหนังหน้ากูก่อนอีสึงตึงฮะ ฮะอีประหลัดขิก โอ้อีห่า อีห่าประหลัดขิกมึงดูหนังหน้ากูก่อนมึงจะมาจีบใครออนไลน์มึงดูหนังหน้าเขานิดนึงดูโปรไฟล์ซิเขามีลูกเขามีผัวเขามีชาติเขามีเชื้อมึงไม่ใช่จะมานั่งหอนใส่ใครบนออนไลน์ได้อีควายเอาอีนี่เนาะกูอุตส่าห์ด่าอีสมอยหลออยู่เอาอีห่าประหลัดขิกแม่งมาอีกคนนึงละอีควายนี่ ขอชื่อเลยนะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กูด่าใครบ้างนะอ่ะอีสีสมอยอ่ะปักหมุดก่อนเดี๋ยวกูจำชื่อเดี๋ยวกูขอจำชื่อแป๊บหนึ่งอีสีสมอยสมอยหลอแล้วก็หมอย <laughs> อีนี่ ไม่ใช่หมอยสมาน สมานหมอย สมานขึ้นก่อนหมอยออกที่หมอยมาทีหลัง มึงพิมพ์ผิดมึงพิมพ์ใหม่ มีสีสมอย แล้วก็สมัยหลอมีสีสมอยแล้วก็สมัยหลอแล้วก็สมานหมอยไม่ใช่หมอยสมาน